สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมาอีกแล้วเสียงแก้ว ย่าจ๋าคนเก่าคนเดิมพี่น้องเพิ่มเติมจากความหนาวมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ มาตามไปน้ำกันค่ะพี่น้องว่าหิมะถล่มค่ะเมื่อคืนนี่ก็มาอีกแล้วแต่ตอนนี้ก็ถึงล่มอยู่แต่ว่าหิมะหยุดไปค่ะตอนนี้แต่ว่าจะพาไปเบิ่งผลงานเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะตามกันมา พี่น้องค่ะเบิ่งบรรยากาศบ้านเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเข้าหน้าหนาว ย่าจ๋าก็ถึงว่า lifestyle ย่าจ๋าสวีเดนค่ะพี่น้องค่ะพาพี่น้องมาติดตามฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามฤดูกาลของบ้านเขาเจ้า สิพาเลาะพาเลียบเบิง ว่าเป็นยังไงการเป็นอยู่การอยู่การกินการอยู่การเศร้าการทำมาหากิน อยู่จังไดเป็นจังไดพี่น้องคะตามกันมาค่ะ ขันเบิงขันชมแล้วก็เบิงวิเคราะห์ตาม วิจารณญาณเด้อค่ะพี่น้อง หนาวหนาวพี่น้องคะ เกิดอีหยังขึ้นบ่ปีนี้หิมะหลายคักหลายแน่แต่พัดแม่จ๋ามา10 กว่าปีไม่ปีนี้ล่ะค่ะพี่น้องหิมะ <coughs> อยู่ทั้งเหนือเข้าเจ้าก็หลายอยู่ทั้งนี้ก็หลายพี่น้องขนาดอยู่ทั้งนี้หลายทั้งเหนือเข้าเจ้าสิซ้ำใดพี่น้องว่า-30ค่ะพี่น้อง เดอีดอกไม่เก็กรอเดอีดอก
And
โอเค
<coughs>
แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเท่าใดดอกค่ะพี่น้องพุ่นละตอนแลงไปค่ำไปค่ำไปจักหน่อยพุ่นละค่ะ ก็สิเริ่มแล้วเริ่มเน็ตเริ่มหนาวเข้ามาแต่ขนาดนอนอยู่ในบ้านมี element ความร้อนปานใดก็ยังหนาวอยู่แม่ค่ะพี่น้องค่ะ คันอยู่บ้านเฮาเข้าใจอยู่อยู่บ้านเฮาว่าเห็นก็โอ้ยเอาความหนาวมาฝากแน่ โอ้ยคันเอาความหนาวไปฝากบ้านเฮาอยู่บ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> คิดยากอยู่ตัวคิดยากคันเมื่อบ้านนี่ก็เลยคิดยากเอาออกจากหนาวๆแล้วไปถือร้อนๆนะพี่น้อง ย่านปรับอากาศบ่ทันเนาะย่านอันร่างกายปรับบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสเอามาฝากพี่ฝากน้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน คนละคนก็สิว่าหนาวปานนั้นคืออยู่ได้ เป็นหยังคืออยู่ <laughs> อยู่ได้ก็ต้องอยู่อยู่บ่ได้ก็ต้องอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันอยู่ด้วยความจำเป็นนี่แหละ คันบ่จำเป็นก็บ่มีผู้อยากอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็สวยงามไปอีกแบบนึงเหลียวไปไสก็ขาวโพลนเบิดไปแจ้งสว่างถึงอากาศมันมืดๆค่ะมีหิมะจั่งซี้มันก็ขาวมันก็แจ้งสว่างไหมคะพี่น้องคะ เบิ่งถนนหนทางเขาเจ้าเกตออก เอาแดดส่องก็บ่ว่ากัน ตามกันมาค่ะพี่น้องตามกันมา ตามกันมาค่ะ <laughs> เอาความหนาวเอาความสวยความงามมาฝาก แต่กับผู้ใดก็เบิ่งว่าโอ้ยสวยงามดีขอโทษเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่านั่งอยู่ในรถท้ายตอนการเดินทางค่ะพี่น้องค่ะ คนไหนยังบ่ทันได้เกาะหลายปานใดเด้อค่ะพี่น้องนี่ อยู่ในป่าเพิ่นเบิ่ง อยู่ในป่า ริมสองฟากฝั่งหนทาง